ปลาดุกเป็นปลาที่มีราคาถูกทำได้หลายเมนู แต่เป็นปลาที่มีความคาวมาก หลายคนยังหาวิธีแก้คาวที่ดีที่สุดไม่ได้ แนะนำให้ลองวิธีนี้ดูนะครับ รับรองว่าดับคาวได้หมดจด ไปดูว่าทำกันอย่างไร พร้อมวิธีผัดให้น่าทานด้วยครับ ไปครับ ส่วนผสมของผัดเผ็ดปลาดุกแบบทอดกรอบของเราก็มีปลาดุกครับ วันนี้มาเป็นตัวแบบนี้เดี๋ยวจะบอกวิธีแก้คาวนะครับทำยังไงให้ปลาดุกไม่คาว พริกแกงเผ็ด แป้งทอดกรอบ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลมะพร้าว กระชายซอย พริกสดซอย ใบมะกรูดฉีก สำหรับปลาดุกนะครับ จะมีความคาวมาก สาเหตุที่มันคาวเพราะว่ามันเมือกเยอะครับ เพราะว่าเป็นพวกปลาไม่มีเกล็ดเนี่ยครับเขาจะใช้เมือกในการป้องกันตัวเอง เนี่ยครับ เราลูดมาเนี่ยเป็นเมือกครับ เมือกทั้งนั้น เราจะใช้เกลือล้างใช้น้ำส้มสายชูล้างมันก็ไม่หมดครับ วิธีที่ผมจะแนะนำคือลวกครับ ใช้น้ำร้อนลวก รับรองว่าเกลี้ยงเลยครับ เมือกเนี่ยจะหลุดออกหมดเลย เราได้ปลาดุกเราซื้อมาเป็นตัวแบบนี้เลยครับ ให้แม่ค้าก็ผ่าท้องฟักไส้ให้แล้วเรามาล้างให้สะอาด ใช้เกลือล้างแล้วอะไรแล้วมันก็ยังจับดูมันก็ยังลื่นอยู่ยังมีความเมือกอยู่ ทีนี้เมือกเนี้ยทำให้คาว นำปลาดุกใส่ภาชนะที่เราจะใช้ลวกนะครับ ต้มน้ำร้อนมาเดือดๆครับ เทราดลงในปลาดุกเลย จะเห็นว่าเมือกขาวๆเนี่ยครับ แค่นี้ครับแล้วก็เทออก ให้ดูเมือกนะครับ เราก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด เจอน้ำร้อนเข้าไปนี่ไม่เหลือครับ ออกหมด เนี่ยครับ ออกง่ายๆเลย ไร้กลิ่นดับคาวได้ 100% ไม่ต้องไปใช้วิธีอื่นให้เสียเวลาหลายขั้นตอนนะครับ น้ำร้อนกระติกน้ำร้อนก็ได้ครับหรือว่าเราจะต้มแป๊บเดียวครับ จริงๆแล้วเมนูผัดเผ็ดปลาดุกทอดเนี่ยมันก็จะไม่คาวเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราไปทอด อันนี้ผมแนะนำไว้เผื่อจะทำเมนูอื่นด้วยนะครับ ผัดฉ่าหรือว่าแกงใส่ใบชะพู แกงเผ็ดแกงป่า เราไปทำต่อได้หมดครับ ไม่ต้องให้เขาสับมาครับ เราทำแบบนี้แล้วเสร็จแล้วเราล้างดีแล้วเราก็ไปหั่นเป็นชิ้นได้ตามที่เราชอบ เราจับดูนี่รู้เลย มันไม่ลื่นเหมือนเก่า เดี๋ยวเราไปหั่นเป็นชิ้นกันครับ ล้างเสร็จแล้วเรามาหั่นกันง่ายๆครับ ตัดหัวก่อนครับ ก็หั่นเป็นชิ้นขนาดตามที่เราต้องการนะครับ นี่ครับ ถ้าแม่ค้านี่เขาจะสับปั๊บปั๊บปั๊บเลยครับ เราทานเองนี่เราบั้งอย่างนี้ก่อนครับ ถ้าทำเมนูปลาดุกทอดกรอบเนี่ยเราไม่ต้องหั่นหนามาก แต่ถ้าแกงเนี่ยต้องหั่นให้หนาหน่อย มันจะเละเวลาเราไปแกง ทำปลาดุกทอดกรอบเราก็ทอดกรอบก่อนแล้วเราจะไปผัดมันก็ไม่เละนะครับ อย่างเงี้ยครับ ทีนี้ก็หั่นเป็นชิ้นครับ มีดคมๆก็หั่นได้เลย ส่วนหัวนี่ก็ทานได้นะครับ ส่วนล่าง ส่วนคางด้านล่าง ก็ผ่าปากอย่างเงี้ยครับ ส่วนนี้ก็ทิ้งได้เพราะว่าไม่มีเนื้อไม่มีอะไรมีนิดหน่อยถ้าจะใส่ไปได้ครับ นี่ครับ ทอดกรอบนี่ อร่อยมาก ถ้าเราหั่นแบบนี้แล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปล้างแล้วนะครับถ้าทำเมนูทอดเนี่ย เพราะว่าถ้าเราไปล้างเนี่ยโดนน้ำโดนอะไรเวลาเราทอดเนี่ยน้ำมันจะกระเด็นเยอะ ตั้งกระทะให้ร้อนครับใส่น้ำมัน จะใช้น้ำมันเยอะหน่อยครับ วันนี้ปลาดุกผม1 กิโลนะครับจะแบ่งทอด2 ครั้งครั้งละครึ่งกิโล ปัญหาของการทอดปลาดุกครับเวลาเราทอดปลาดุกนี่น้ำมันจะกระเด็นอย่างมากเลยครับเหมือนเราทอดหมู3ชั้นนะครับอาจจะเอาแป้งโรยลงในปลาดุก ชุบบางๆนะครับก็ได้เอาแป้งลงไปคลุกนะครับคลุกลงในแป้งแห้งนะ แล้วเราก็ลงไปทอดก็ช่วยเรื่องน้ำมันกระเด็นได้ ถ้าเราไม่อยากคลุกเราก็นำแป้งนะครับใส่ลงไปในน้ำมันเลย ใส่ลงไปประมาณสัก2 ช้อนนะครับ ก็น้ำมันที่เราทอดเนี่ยเราสามารถมาใช้ซ้ำได้นะครับก็วางให้ตกตะกอนแป้งมันก็จะไปนอนก้นอยู่ข้างล่างเราก็กรองเอาแต่น้ำมันข้างบน เราใช้มืออังดูแบบนี้ครับเรารู้สึกร้อนมือก็แสดงว่าร้อนใช้ได้ครับใส่ปลาดุกของเราลงไปครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ ใส่ปลาดุกลงไปแล้วให้เราทอดไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ต้องไปขยับอะไรมันทั้งสิ้นนะครับ ไม่งั้นมันจะติดกระทะครับให้เราสังเกตตรงด้านล่างนะครับเราไม่ต้องแซะดูก็รู้ครับเนี่ยครับมันจะมีขอบขึ้นขอบเหลืองๆอย่างเงี้ยครับ แสดงว่าด้านล่างเนี่ยมันเริ่มเหลืองแล้ว พอเหลืองมันก็จะหลุดร่อนออกจากกระทะนะครับ เราแซะเบาๆแบบนี้ก็เราก็รู้แล้วว่ามันขยับได้แล้วครับอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ให้เรากลับด้านได้ครับ ที่มันติดกันเนี่ยครับไม่ต้องไปสนใจมันครับเดี๋ยวเราก็แงะทีหลังได้ ไม่ต้องไปรีบแซะออก เวลาเราทอดสุกแล้วเรามาแกะทีหลังง่ายครับ นะครับทอดมาเรื่อยๆจนปลาเราสุกเหลืองกรอบแบบนี้ครับ ก็ใช้ได้แล้วครับตักพักได้เลย ใส่ส่วนที่เหลือทอดต่อครับ ทอดปลาดุกเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาผัดกันเลยครับตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันครับ ใส่พอที่จะผัดพริกแกงได้นะครับ ตามด้วยพริกแกงครับ ผัดพริกแกงกับน้ำมันให้หอมก่อน ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนเลยครับ พอพริกแกงหอมดีแล้วก็ใส่น้ำเปล่าครับใส่น้ำเปล่าหรือน้ำซุปนะครับถ้าใครมีเป็นน้ำซุป ปรุงรสกันต่อใส่น้ำปลา ซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรม น้ำตาลมะพร้าว ปรุงรสเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเคี่ยวไปสักพักนะครับให้น้ำมันงวดหน่อยที่เราใส่ลงไปนะ แล้วก็ชิมรสให้ได้ตามชอบครับ ชอบรสไหนก็จัดได้เลยครับ พอเราเคี่ยวน้ำเริ่มงวดได้ที่ครับ เตรียมใส่ปลาดุก แล้วก็ใส่พวกพริกนะครับใบมะกรูดกระชาย ใส่ลงไปเลยพร้อมกันเลย ทีนี้ก็คลุกครับ ตักขึ้นอย่างเงี้ยครับคลุก จนมันซึมจนน้ำมันเข้าเนื้อจนแห้งนะครับ โอ้น่าทานมาก นะครับพอน้ำแห้งเราก็ปิดแก๊สได้เลย เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ปลาดุกผัดเผ็ดครับแบบทอดกรอบ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ฉ่ำๆน่าทานมากครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ เนื้อแบบเข้าเครื่องเลยครับ รสชาติกลมกล่อมมากครับเค็มกำลังดี มีหวานตามนิดๆไม่เผ็ดนะครับสำหรับคนที่ชอบรสกลางๆนี่สูตรนี้ถูกใจเลยครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ